ปลาดอลลี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะ เอาไปทำลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันเป็นปลาที่แช่แข็งนะทุกคนเราเอามาละลายน้ำแข็ง เราก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะเป็นป่ะเพราะว่ามันจะเนื้อมันจะเละอ่ะทุกคน หั่นไปก่อนจ้ะ หนึ่งกิโล ลูกชิ้นปลาทำยากค่ะเพราะว่าเนื้อมันเหลวทุกคน เราเคยทำสำเร็จอยู่หนึ่งครั้งแต่ก็ทุลักทุเลมากบอกเลย มันไม่เหมือนลูกชิ้นหมูอ่ะ หนึ่งกิโลค่ะ ปลาที่หั่นตะกี้จ้าเป็นปลาดอลลี่เนาะทุกคน นี่ เห็นอยู่ สิใส่น้ำแข็งนิดเดียวจ้าเพราะว่าปลาเพิ่นมีความแข็งเอ่อแข็งอยู่นิดนึงจ้ะทุกคนจ้าเพราะว่าเป็นปลาแช่แข็งเนาะ ก็สิใส่แต่น้ำแข็งจ้ะมื้อนี้สิบ่ใส่น้ำเนาะ ผงกระเทียมจ้ะทุกคนปริมาณกะเอาจ้ะ น้ำตาลจ้ะ พริกไทยป่นจ้ะ ผงปรุงรสแล้วก็เกลือจ้ะ ผงฟูจ้ะ อันนี้เป็นแป้ง แป้งมันกับแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะแป้งมันสองช้อนโต๊ะจ้ะ นี่ เรามาลองทำกันดูว่าครั้งนี้เราจะทำได้ไหมทุกคน ปลาใส่เลย โอ้ยตกพี่น้อง ผงกระเทียมจ้ะ พริกไทยป่นจ้ะ ผงปรุงรสเกลือ น้ำตาลจ้ะ ผงฟูจ้ะ แป้งจ้ะ น้ำแข็งจ้ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวข่อยสิปั่นไปให้เนียนนะจ๊ะ น่าสิได้แล้วจ้ะทุกคน บ่จักคือกัน <laughs> คิดว่ามันสิเนียนแล้วบ่ ได้แล้วบ่ อาจจะได้แล้วจ้ะ ทันได้ซิมรสเด้นี่ ว่าเป็นจั่งใด บ่ซิมดอก ไม่ชิมหรอกทุกคนเดี๋ยวเอาออกจ้ะ เดี๋ยวขอออกจากนี่ก่อนทุกคน ทุกคนได้แบบนี้แล้วเนื้อก็จะประมาณหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ ก็คิดว่ามันเนียนแล้วล่ะ นี่ <laughs> เนียน เนียนชิ้นปลาเป็นก้อนเลยอ๋อ นั่นแหละ เห็นไหม นี่ก็ได้ประมาณนี้เอามาปั้นต้มกันจ้ะว่ามันจะเป็นให้เราหรือเปล่าเนาะทุกคน อันนี้เป็นน้ำแข็งกับน้ำนะทุกคนจะใส่นี่ไว้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเย็น ไว้ไอ้นี่ ช้อนของเราจุ่มลงไปจ้ะ ทุกคนอันนี้เป็นน้ำที่เราต้มแบบเดือดแล้วเนาะตอนนี้เราลดไฟลงให้น้ำนิ่งเนาะก็คือต้องใช้น้ำนิ่งในการ ต้ม <laughs> ปลาจะได้ไม่แบบแตกฟูเนาะทุกคน โอเค ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมจ้ะ เป็นไม่เป็นก็ ต้องเป็นนะงานนี้ <laughs> มันทำยากอะลูกชิ้นปลา ไม่ได้กลมหรอกทุกคนไม่ได้เนียนไม่ได้ไอ้นี่เลย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เป็นวงลงวงลีไปเนาะทุกคน โอเคเราก็ปั้นไปจ้ะไม่เป็นไร ทุกคน มันเป็นลูกชิ้นปลาให้ข่อยบ่เนาะ โอ้ยเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าพี่น้องจ๋า เฮ็ดยากมาก เป็นบ่เป็นกะ ต้องเป็นจ้ะ เดี๋ยวข่อยต้มไว้ประมาณ อันนี้จะสุกง่ายแน่จักหน่อยเนาะเนื้อปลาเนาะทุกคนประมาณห้านาทีเนาะจ้ะ ใช้ไฟอ่อนๆนี่แหละห้านาทีจ้ะ อืม เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนหน้าจ้ะทุกคนโอ้ยเฮ็ดยากขนาดจ้ะ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวข่อยสิตักออกเนาะ เดี๋ยวขอจัดแจง เอาน้ำแข็งแป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวก็ได้แล้ว ตักออกจ้ะ ล้างน้ำเย็นก่อน นอกน้ำแข็งจ้ะ นอกไว้จักนิดนึง <laughs> โอ้ยเนาะเฮ็ดยากขนาดเลยพี่น้องจ้ะ มันนุ่มไปนิดนึงอ่ะข่อยว่า ข่อยใส่แป้งมัน มันต้องใส่แค่แป้งข้าวโพดน่ะทุกคนในความรู้สึกข่อยนะ <laughs> ในความรู้สึกที่ข่อยเฮ็ดนะพี่น้อง มันนุ่มเกินไป มันก็ปั้นได้เป็นก้อนอยู่เอาพื้นน่ะ มันก็ปั้นได้เป็นก้อนอยู่ทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ดังใจอ่ะมันคือไม่ได้ดังใจอ่ะอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ยเนาะเฮ็ดยากเฮ็ดซ้าเถอะเนาะ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนจัก สองสามนาทีจ้ะ ได้แล้วจ้าทุกคน สรุปเอาไว้ห้านาทีนั่นแหละ <laughs> จนน้ำแข็งละลาย น้ำแข็งละลายเร็ว เฮ็ดยากแท้ สิได้ซื้อเขากินคือเก่าเลยจ้าลูกชิ้นปลานี่ <laughs> โอ้ยปั่นเป็นก้อนก็ดีใจแล้วพี่น้องจ้าเฮ็ดยากเฮ็ดซ้ายอีหลีเด้อ ท่านผู้ชม เนื้อเพิ่นก็ใส่ได้อยู่จ้ะพูดถึงหน้าเนื้อใส่ได้เลยแล้วแต่ว่ามันมีความนุ่มมาก แสดงว่าเฮาอ่ะ บ่จำเป็นต้องใส่ เอ่อแป้งมันใส่แป้งข้าวโพดไปเลย อ่ะทุกคน แต่ก็นี่เห็นไหมมันก็ยืดหยุ่นอยู่นะพูดถึงอ่ะมันก็นุ่มไปไงมันโอเคเลยอ่ะทุกคนแต่ว่ามันนุ่มไปนิดนึงอ่ะ ก็ใส่แป้งมันสองช้อนใช่ไหมทุกคนแล้วใส่แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะแป้งมันสองช้อนโต๊ะข้าวแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะอืม ก็ยังแบบ ไม่ได้มีความแบบว่า หนึบหนึบ ก็ยังแบบร่วนๆอยู่อ่ะ อืมเฮ็ดยากแท้ ทำยากมากทุกคน สรุปว่า เรายังไม่ได้ชอบรสชาติเท่าไหร่ ไม่ได้ชอบความเป็น ลูกชิ้นปลาเท่าไหร่นะทุกคนก็คืออันนี้ลองผิดลองถูกเพราะว่า มันทำยากจริงๆมันทำยากมากทุกคน แต่ว่าเนื้อมันได้เนาะเห็นไหมมันก็เนียนเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือไม่ได้ให้ทำตามนะทุกคนแต่ว่าเราอยากรู้ว่าเราจะปั้นมันได้ไหม เพราะว่าปั้นมันไม่เคยสำเร็จเลยทุกคนทำมาประมาณ ห้าหกรอบได้ลงคลิปแค่รอบเดียว <laughs> แต่นานมาแล้วสองสามปีมาแล้ว ได้ลงคลิปรอบเดียวนอกนั้นทิ้งหมดเลยเนื้อยุ่ยมั่งปั้นไม่ได้มั่งอะไรมั่งแต่ตอนนี้คือปั้นได้แต่ว่ารสชาติไม่ได้ อะทุกคน เอ๊ะบอกตามตรงเลยอย่าอย่าเพิ่งทำตามนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แบบว่าเออ เราทำได้ก่อนทำได้นี่ในที่นี้หมายถึงรสชาติเราได้ด้วยอันนี้คือรสชาติก็ยังไม่ได้แล้วก็ปั้นก็ยังไม่สำเร็จดูแล้วก็นุ่มไปมากเกินไปเนาะถามว่าทิ้งไหม ก็จะพยายามกิน <laughs> คือจะไม่ทิ้งจะไปใส่มะม่วงมาม่าเอาทุกคนนั่นแหละก็ไม่ทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้แข็งจ้ะทุกคนจ้ะ ดูว่าจะทำเมนูอะไรโอ้ยคักแน่จ้ะ ลูกชิ้นปลาจ้ะบ่เป็นดอกจ้ะ <laughs>